สวัสดีครับ FC ช้างป่าทองผาภูมิ ตอนนี้ก็เป็นการพักผ่อนอิริยาบถ ของโขลงช้างป่าที่ ตื่นจากที่นอนมาใหม่ๆ หลังจากที่ไปหากินมาตลอดทั้งคืน เข้ามายังแหล่งหลบพักนอน พอตื่นมาก็ พักผ่อนอิริยาบถตามอัธยาศัย ใครอยากจะเล่นใครอยากจะ พักผ่อนใครอยากจะเดินหรือใครอยากจะเล่นกันเองดันกันเองก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง เป็นการใช้ชีวิตประจำวัน ของโขลงช้างป่า สำหรับ ช้างป่าเนี่ยเวลาที่เขาจะ เคลื่อนย้ายหรือเดินทางออกนอกพื้นที่ ก็จะต้องมีการสำรวจ ว่า ในแต่ละวันจะไปทางไหนหรือถ้าเป็นพื้นที่ใหม่ๆก็จะสำรวจไปเรื่อยๆโดยมีช้างสเกลหน้าไปสำรวจ ในช่วงแรกๆก็จะเป็นการเดินสำรวจ ไปตามป่าละเมาะต่างๆ เดินไปกินไปหากินไปถ่ายมูลไว้เยี่ยวไว้ นะ ก็ อาจจะไปสัก 5-6 กิโลหรือ10 กิโล12 กิโลอะไรประมาณนั้น เดินไปตามไหล่เขาบ้างตามพุ่มป่าละเมาะไอ้ที่มีที่หลบซ่อนตัว รวมทั้ง แหล่งที่อยู่อาศัย ใหม่ๆที่เขาจะต้องหา รวมทั้งแหล่งน้ำแหล่งใหม่ด้วยนะครับ หลังจากที่เขาไปพบเดินไปเดินมาจนพบแหล่งอาหารแหล่งน้ำแหล่งที่พักอาศัยแล้วเนี่ย ในขณะที่เขาจะต้องนำโขลงไปเขาก็จะต้อง ไม่ใช่ไปครั้งเดียวแล้วกลับมาแล้วจะพาโขลงไปนะเขาจะต้องไปถึงหลายครั้ง นะไปจนเกิดความมั่นอกมั่นใจ นะว่าถ้าพาโขลงไปแล้วโขลงจะปลอดภัย นะ ไปจนชำนาญเส้นทางจากนั้นเขาก็จะคิดหาวิธีที่จะเดินเส้นทางที่ ใกล้ที่สุดนะโดยการตัดเป็นเส้นตรง จากจุดพักนอนกับแหล่งสุดท้ายที่ไปสำรวจไว้ ตัดเป็นเส้นตรง เพื่อย่นระยะทางในการเดินทาง ครั้งแรกอาจจะพาโขลงไปตามเส้นทางที่สำรวจไว้คือหากินไปเรื่อยหากินไปเรื่อย จนไปถึงจุดสุดท้ายจากนั้นเวลา พากลับเขาก็จะพากลับมา เป็นเส้นตรงกลับมายังจุดพักนอนครั้งแรก เพื่อที่จะ ลดระยะทาง ลดระยะเวลาในการเดินทาง ช้างนี้เขาก็จะมีการปรับยุทธวิธีทุกวันนะ ปรับแผนทุกวันว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเขาจะทำยังไงเขาจะไปทางไหนมายังไงไปยังไงนะกินที่ไหนนอนที่ไหน แล้วก็ไปยังไงถึงจะปลอดภัยไปยังไงไม่มี ผู้พบเห็น นะ มันก็ เป็นการปรับยุทธวิธีเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป บางครั้งสถานการณ์บางอย่างเนี่ยในอดีตมันเคยใช้ได้ผลแต่ปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้ผล ดังนั้นมันก็ต้องดูว่า สภาพในปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมสภาพพื้นที่สภาพภูมิอากาศ แหล่งน้ำลำธารอะไรต่างๆถ้าไม่มีแหล่งน้ำใกล้ๆเนี่ยช้างอยู่ไม่ได้ ถ้ามาหากินก็ มันก็รัศมีสัก10 กิโล15 กิโลไม่เกินนั้น จากนั้นมันก็จะต้องปรับแล้วถ้าไม่มีหาแหล่งน้ำไม่ได้ดังนั้นแหล่งน้ำนี่ก็มีความจำเป็นอย่างหนึ่งนะมีความสำคัญอย่างหนึ่ง ถ้ามีแหล่งน้ำเยอะเนี่ยช้างอาศัยอยู่ได้ แต่ถ้าคิดว่าจะไม่ให้เขาเข้ามาเลยเนี่ยต้องปิดแหล่งน้ำทั้งหมด ไม่ให้มีแหล่งน้ำในรัศมีสัก15 กิโลเนี่ยช้างก็จะไม่เข้ามาเต็มที่ก็เดินผ่านไปเลย เพราะว่าถ้า <coughs> เขาเข้ามาอยู่แล้วเขาไม่มีน้ำกินเนี่ยก็อาจจะอดน้ำได้สักวันหนึ่ง วันถัดไปเขาก็ต้องกลับแล้วไปกินน้ำเพราะมันขาดไม่ได้ อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งนะถ้า คิดว่าในพื้นที่ของเรา จะไม่ให้ช้างป่าเข้ามา หลบนอนมาพักอาศัยมาหากินใน <coughs> รัศมี15 กิโลต้องไม่มีแหล่งน้ำ อย่างบริเวณเขาลวกเนี่ย บนสันเขาอารูเนี่ยมันไม่มีแหล่งน้ำเลยนะแต่ว่ามันก็ยังมีแม่น้ำน้อยอยู่ใกล้ๆที่ช้างสามารถที่จะเดินลงไปกินน้ำแม่น้ำน้อยได้แล้วก็เดินกลับขึ้นมา หากินบนสันเขาได้อีกอันนี้ก็เป็น คือมันไม่เกินวิสัยที่เขาจะหากินได้ นะมันก็จะมีช้างป่าอาศัยอยู่ได้ นะดังนั้นไอ้พวกสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นข้อละเอียดอ่อนเป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆนะครับที่ จะ นำมาใช้ประกอบกับการที่คิดจะวางแผนในการแก้ปัญหาในเรื่องของช้างป่า ถ้าเรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำมีลำธารมีสระมีอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ช้างเขา ชอบอยู่นะในจุด ประเภทลักษณะอย่างนี้ในภูมิประเทศลักษณะอย่างนี้ช้างชอบอยู่ นะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ ทีมงานของเราได้รวบรวม เป็นข้อมูลนะ มาฝากกัน นะ <coughs> จริงๆก็อยากจะให้เขาอยู่ในป่าลักษณะอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ทำความเดือดร้อนให้กับชุมชน แต่มันก็เกิดเป็นความเคยชินของช้างป่าเสียแล้วที่ ชอบเข้าหากิน ใน ย่านของชุมชนเพราะมันมีอาหารที่เขาไม่มีกินในป่า เป็นอาหารที่ติดอกติดใจอีกทั้งเป็นการสร้าง อาณาเขตวงรอบการหากินใหม่ๆเพราะว่าปริมาณมันมากขึ้นเขาก็จะต้องค้นหาพื้นที่เอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อในวันข้างหน้าอาจจะจำเป็น ที่จะต้องใช้ประโยชน์จากพื้นที่ต่างๆเหล่านั้นเขาก็ไปสำรวจไว้ เมื่อถึงเวลาก็พาสมัครพรรคพวกไป หากิน นี่ก็เป็นหนึ่งรูปแบบนะ สำหรับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาดูในเรื่องของลักษณะของช้างป่าอันตรายนะว่ามันมีลักษณะอย่างไรบ้างที่มันจะเกิดอันตรายต่อผู้ที่พบเห็น แล้วจะทำอย่างไรนะครับ สังเกตยังไงถ้าช้างเล่นอยู่อย่างเงี้ยมันปลอดภัยบางทีเดินเข้าไปใกล้ๆก็ได้นะ สักระยะ10 เมตร20 เมตรเนี่ยสบายๆถ้าเล่นกันอยู่อย่างเงี้ย สำหรับช้างโขลงนี้นะก็เป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆจากทีมงานช้างป่าทองผาภูมินะครับสวัสดีครับ